สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมช่อง เล่าให้ฟังเด้อ คลิปนี้จะมาเล่านิยายวายเรื่องเกิดใหม่มาเพื่อร้าย เรามาฟังกันไปพร้อมๆกันเลยครับ อ้อถ้าชอบช่วยกันกดไลค์ กด Subscribe ติดตาม หรือกดปุ่ม Super Thanks ให้กำลังใจกับช่องเราด้วยนะครับ ตอนที่ 6 ฉีฉี อย่าไปทำตัวติดกับญาติผู้พี่เช่นนั้น ใช้ได้ที่ไหนกัน คนที่มาใหม่คนนี้อายุราว 25-26 ปี หน้าตาดีมีสง่าราศี พอแสดงสีหน้าเข้มงวดแล้วทำให้ดูทรงอำนาจอยู่บ้าง นี่น่าจะเป็นลูกชายคนโตของจิงเหวินซาน จิงเคอ นี่คือญาติผู้พี่ของข้า จิงเคอ เป็นลูกชายคนโตของท่านลุงใหญ่ คำพูดของจิงเซียงยืนยันการคาดเดาของอาวหราน ฉีฉี มานี่ อย่าวุ่นวาย จิงเคอพูดเสียงดูต่ำ พอเขาพูดจบก็เห็นว่าจิงฉีปล่อยมือจากจิงฝานอย่างไม่เต็มใจ นางดูหวาดกลัวเล็กน้อย แต่ก็ยอมย้ายมาอยู่ข้างกายจิงเคออย่างช้าๆ อาวหรานเห็นได้อย่างชัดเจนว่า จิงเคอคนนี้ไม่ค่อยต่างกับในหนังสือเท่าไหร่นัก เขาเย็นชาเข้มงวด นิสัยค่อนข้างคล้ายคลึงกับบิดาเขา จิงฝานที่ได้รับการปลดปล่อยแล้ว จึงหันมามองทางอาวหรานกับจิงเซียงทีหนึ่ง ก่อนจะยิ้มให้อย่างอ่อนโยน แต่ทั้งสองคนกลับอดไม่ได้ที่จะรู้สึกเย็นวาบที่สันหลัง จิงเซียง พี่ชายข้าโกรธหรือเปล่านะ อาวหรานพยักหน้า ใช่แน่ ยิ้มซ่อนคม เราสองคนเตรียมตัวสวยได้เลย จิงเซียงหวาดกลัวปนตื่นเต้น จริงหรือ เมื่อก่อนข้าก็ทำเช่นนี้ แต่ก็ไม่เห็นพี่จะทำอะไรเลยนี่นา อย่างมากก็แค่ทำท่าปลดปลง อ๋อ หาวหราน จิงเซียงเอ๋ย คิดว่าจะง้อพี่เจ้าอย่างไรดีกว่า ในขณะที่พวกเขากำลังซุบซิบกันอยู่สองคน ทางด้านจิงฝานกับจิงเคอนั้น พูดจาเกรงใจตอบโต้กันไปกันมาอยู่นานแล้ว น่าเบื่อขณะที่จิงฉีที่อยู่ด้านข้างยังอยากหาออกมา นางมองซ้ายมองขวาเพื่อหันเหความสนใจไปทางอื่น สุดท้ายก็หันไปเห็นจิงเซียงที่กำลังยิ้มอย่างมีความสุขอยู่ตรงนั้น อดไม่ได้ตะโกนออกไปเสียงหนึ่งว่า เซียงเซียง เจ้าพูดอะไรอยู่ตรงนั้นนะ ทั้งสองคนอายุห่างกันเพียงไม่กี่เดือน อีกทั้งจิงฉีดูเป็นผู้ใหญ่กว่าจิงเซียง ดังนั้นสองคนนี้จึงไม่เรียกพี่เรียกน้องกัน แต่เรียกชื่อกันแทนมาตลอด ตอนนี้เองที่จิงฉีสังเกตเห็นอาวหรานที่อยู่ด้านข้างจิงเซียงแล้ว รูปลักษณ์ของเจ้าของร่างเดิมกับอาวหรานไม่ต่างกันมาก เพราะรูปลักษณ์นี้เพื่อนของอาวหราน บรรยายโดยอิงมาจากตัวอาวหรานเองโดยตรง ในโลกจริงอาวหรานนั้นเป็นหนุ่มรูปหล่อ สมัยเรียนยังเคยถูกแต่งตั้งให้เป็นเดือนโรงเรียนมาก่อนเลย มีสาวๆตามติดอยู่ด้านหลังเรียกร้องอยากมีลูกให้เขาอยู่ทุกวัน แต่ตั้งแต่ที่เข้ามาในนิยายเรื่องนี้ อาวหรานก็ไม่รู้สึกว่าตัวเองมีข้อดีที่หน้าตาอีกต่อไป อยู่ท่ามกลางหนุ่มหล่อสาวสวยเหล่านี้ ทำให้อาวหรานรู้สึกว่าตัวเองเหมือนจะอัปลักษณ์อยู่นิดๆแล้ว เซียงเซียง เจ้าคุยกับใครอยู่ ถึงแม้ในบางสถานการณ์จิงฉีคล้ายจะเป็นพวกสวยแต่ไร้สมอง แต่หัวคิดปกติก็ยังคงมีอยู่ ในสายตาของนาง จิงเซียงดูเหมือนจะเป็นคนสดใสร่าเริง มักจะพูดคุยกับทุกคนอยู่สองสามประโยคเสมอ แต่ก็แค่สองสามประโยคเท่านั้น จิงเซียงในฐานะน้องสาวของตัวเอกนั้น มีความแตกต่างจากตัวเอกในช่วงแรกๆอยู่ก็คือ ตัวเอกเป็นคนจิตใจดีอย่างแท้จริง คิดถึงคนทั่วล่าอยู่เสมอ อยากจะดูแลปกป้องทุกคน ถือทุกคนเป็นญาติมิตร ส่วนจิงเซียงนั้นถึงแม้จะมีรอยยิ้มให้กับทุกคน แต่ในใจกลับกางอาณาเขตป้องกันแน่นหนามาก คนที่นางใส่ใจอย่างจริงใจตอนนี้ก็มีเพียงแค่ พี่ชายของนางกับบิดามารดาเท่านั้น จู่ๆก็มีคนเพิ่มมาคนหนึ่ง คนที่สามารถทำให้จิงเซียงพูดอย่างสนิทสนม ด้วยโดยไม่ติดใจอะไรเลยปรากฏตัวขึ้น จิงชีสงสัยจริงๆว่าความพิเศษของเขาอยู่ตรงไหน เสียงของจิงชีดังมาก ทำให้คนรอบข้างกลุ่มหนึ่งส่งสายตามองมา จิงฝานกับจิงเคอเองก็หยุดพูดคุยเช่นกัน อาวรานออดไม่ได้อยากจะยกมือขึ้นมาปิดหน้า เขาไม่อยากดึงดูดความสนใจคนอื่นเลยสักนิด เขาแค่อยากเป็นหนุ่มหล่อเงียบขรึม ไอเรื่องความหล่อนั้นช่างมันเถอะ ขอเป็นแค่หนุ่มเงียบๆก็แล้วกัน ไปเถอะ ไปหาพี่ชายข้ากัน อาวรานทำหน้าให้สงบนิ่งก่อนจะถูกจิงเซียงลากออกไป ท่านนี้คงจะเป็นนายน้อยของตระกูลอาวสินะ สง่างามยิ่งนัก จิงเคอพูดเหมือนจะชื่นชมด้วยสีหน้าไร้อารมณ์ อาวหรานรู้สึกได้ลึกๆว่าเขาไม่มีเจตนาชมตนเอง อาวหรานตอบอย่างเกรงใจว่า ใช่แล้ว ผู้น้อยอาวหรานจากหมู่บ้านสกุลอาว คุณชายจิงเองก็สง่างามน่านับถืออย่างยิ่ง อาวหรานมาอยู่ที่ตระกูลอาวได้พักหนึ่งแล้ว และยังเคยโผล่หน้าไปต้อนไปรับจิงฝานด้วยครั้งหนึ่ง คนตระกูลจิงส่วนใหญ่ก็รับรู้ถึงการมีอยู่ของเขา แต่ไม่ได้รู้เหตุการณ์ที่เขามาอยู่โดยละเอียดก็เท่านั้น คุณชายอาวช่างใจเย็นเสียจริง เพิ่งจะถูกฆ่าล้างตระกูลไป ยังว่างมีอารมณ์มาคุยเล่นกับสาวน้อยอีก น้ำเสียงฟังดูมีอายุและแหบต่ำ ชัดเจนว่าไม่ใช่เสียงของจิงเคอ อาวรามองตามเสียงไป น่าจะเป็นบิดาของจิงเคอท่านลุงใหญ่ของจิงฝาน จิงเหวินซาน จะอย่างไรจิงเหวินซานก็เป็นคนที่อายุเลยครึ่งร้อยไปแล้ว ต่อให้พันธุกรรมของตระกูลจิงจะดีแค่ไหน ก็ไม่อาจเอาชนะริ้วรอยแห่งวันเวลาได้ รูปร่างสมบูรณ์และดูอวบอ้วนอยู่เล็กน้อย หน้าขาวแต่น่าเสียดายที่อวบอ้วนไปสักหน่อย ไว้เครายาวที่เป็นสีขาวไว ปากครึ่งหนึ่งทำให้ดูไม่เรียบร้อยนัก ดวงตาขุ่นมัวดูดุร้าย ไม่ได้ดูเป็นคนแก่ที่อวบอ้วนมีเมตตาเลยสักนิด กลับกันดูเป็นคนโหดเหี้ยมใจร้าย จิงเซียง ท่านลุง ท่านแค่ไม่ได้เห็นตอนที่อาวรานเสียใจต่างหาก ตอนนี้อยู่ต่อหน้าทานกำนัน ท่านจะให้เขาร้องไห้อย่างเจ็บปวดหรือ จิงเหวินซานไม่ถูกกับจิงเหวินเหอมาโดยตลอด เรื่องนี้คนตระกูลจิงก็รู้กันเป็นอย่างดี จิงเหวินเหอนั้นไม่ค่อยสนใจเรื่องนี้มากนัก แต่ก็ไม่อาจหยุดจิงเหวินซานไม่ให้ลอบกัดจิงฝานได้ จิงเหวินเหอกับจิงฝานอาจจะไม่สนใจ แต่จิงเซียงอายุยังน้อย จึงยังแบ่งแยกความรู้สึกรักและเกลียดไว้อย่างชัดเจน ดังนั้นนางจึงไม่ชอบลุงใหญ่ผู้ไม่น่าเคารพคนนี้มาโดยตลอด แต่สิ่งที่ทำให้อาวรานแปลกใจก็คือ ตามต้นฉบับนิยายแล้วคนที่ออกมาปกป้องเขาคือตัวเอก ตัวเอกในตอนนั้นรู้สึกสงสารอาวรานที่ประสบโชคร้ายเช่นนี้มาก มักจะปลอบใจเขาอยู่เสมอ ถือโอกาสที่แผลเขาหายแล้ว จึงพาเขามายังงานเลี้ยงรับประทานอาหาร อยากให้เขามาพบเจอผู้คน ในสภาพแวดล้อมที่คลึกครื้นมีชีวิตชีวาจะได้อารมณ์ดีขึ้น ดังนั้นอาวรานที่เข้าใจความจริงข้อนี้ ถึงแม้ในใจจะไม่อยากมา แต่ก็ไม่อาจปฏิเสธได้ แต่ตอนนี้จิงฝา นอกลับไม่พูดอะไรเลย และดูท่าทางจิงฝานเหมือนไม่คิดจะตอบโต้ใดๆเลยด้วย พี่ใหญ่ วันนี้เป็นงานเลี้ยงของครอบครัวเรา ทุกคนกินข้าวด้วยกันอย่างมีความสุข เหตุใดต้องทำหน้าดุให้เด็กๆ พวกนี้ไม่พอใจด้วยล่ะ ตัวประกอบคนสำคัญปรากฏตัวแล้ว อาสาวคนเล็กของจิงฝาน อายุ 33 ปี ตอนนี้เป็นมารดาของเด็ก2คนแล้ว ถ้าเป็นคนทั่วไป ถึงไม่นับว่าเป็นยายแก่หน้าเหลือง แต่ก็คงต้องมีริ้วรอยตามวัยบ้าง แต่จิงเหวินซิงกลับยังคงความงดงามราวกับบุปผา เหมือนสาวน้อยแรกแย้มก็มีปาน ขณะที่พูดก็มีรอยยิ้มออดอ้อน ดูน่ารักมีเสน่ห์ประดับอยู่ด้วย อาวหรานต้องยอมรับเลยว่า โลกของนิยายช่างมหัศจรรย์จริงๆ คนที่จิงเหวินซิงแต่งงานด้วยนั้น แซ่เซียว ชื่อหยางผิง เป็นผู้นำตระกูลเซียว อำนาจของตระกูลเซียวนั้นไม่ธรรมดา บนแผ่นดินใหญ่แห่งนี้ก็นับว่าพอจะมีชื่อเสียงอยู่บ้าง อัตราการปรากฏตัวของผู้นำตระกูลเซียวท่านนี้ เทียบกันแล้วไม่น้อยไปกว่าจิงเหวินซิงเลย จิงเหวินซิงถึงจะแต่งงานออกไปแล้ว ก็ยังกลับมาบ้านของมารดาได้บ่อยๆ ข้อแรกเป็นเพราะสองตระกูลอยู่ไม่ไกลกันนัก แน่นอน ไม่ไกลนักที่ว่านี้ก็ต้องใช้เวลาเดินทางถึงเกือบ10 วัน ข้อ 2 เป็นเพราะตระกูลสามีนางและตระกูลจิงมีความสัมพันธ์อันดีต่อกัน นางมักจะพาจิงเหวินซิงและลูกๆ มาเยี่ยมเยียนที่ตระกูลจิงอยู่บ่อยๆ เพื่อพัฒนาความสัมพันธ์ของสองตระกูลให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น 2-3 วันมานี้ จิงเหวินซิงพาลูกพร้อมสามีมาพักอยู่ที่ตระกูลจิง และชัดเจนว่าน่าจะมาอยู่ยาวไม่เอกระยะเวลาหนึ่ง เจ้าไม่อยู่บ้านสามี ไปนู่นมานี่ไปทั่ว เจ้ากำลังทำอะไรอยู่กันแน่ ถึงแม้จิงเหวินซานจะยังคงทำหน้าดุอยู่ แต่น้ำเสียงก็ถือว่าอ่อนลงเล็กน้อย จิงเหวินซิงไม่เกรงกลัวจิงเหวินซาน นางทำปากจูก่อนจะอมยิ้มน้อยๆ แน่นอนว่าเพื่อมาหาพวกท่านน่ะสิ พี่ใหญ่อย่ารังเกียจข้าว่าน่ารำคาญเลย จิงเหวินซาน เฮ้อ เซียวหยางผิง พี่ใหญ่ช่วงนี้นี่ยิ่งดูแข็งแรง มีชีวิตชีวาขึ้นเรื่อยๆแล้ว วันไหนมีเวลาต้องแนะนำข้าบ้างแล้วล่ะ เซียวหยางผิงยิ้มบางๆ ยืนอยู่ข้างจิงเหวินซิง ท่าทางนอบน้อม รอจนบรรยากาศค่อนข้างดีขึ้นแล้วจึงเริ่มพูดคุย น้ำเสียงอบอุ่นอ่อนโยน เทียบกับจิงเหวินซิง บริเวณตาของเขามีรอยย่นปรากฏขึ้นมาบ้างแล้ว แต่กลับไม่ทำให้ดูแก่ กลับให้ความรู้สึกลุ่มลึกสง่างาม ถูกคนเช่นนี้พูดคำชื่นชมที่ฟังแล้วไม่แสดงออกอย่างชัดเจนว่าต้องการชม ยิ่งไม่ต่อ งอพูดถึงว่าเขาก็ร่างกายแข็งแรงจริงๆ ทำให้ใบหน้าของจิงเหวินซานปรากฏรอยยิ้มขึ้น จิงเหวินซาน เจ้าเอาแต่นำเหวินซิงทำเรื่องไร้สาระ ระวังนางจะเสียนิสัย ข้าไม่มีความสามารถไปชี้แนะเจ้าหรอก เซียวหยางผิง ยิ้มแล้วลูบหัวจิงเหวินซิง ใบหน้าแสนรักใคร่ แล้วหันหน้ากลับมามองจิงเหวินซาน พูดว่า พี่ใหญ่อย่าได้ถ่อมตัวไปเลย ตอนนี้คุณกำลังฟังนิยายวาย ช่องเล่าให้ฟังเด้อ ด้านนี้คุยกันอย่างปรองดอง แต่อีกด้านจิงเซียงกลับแบบปากนิดๆ ถึงแม้อาเขยเล็กคนนี้จะดีกับนางมาก แต่นางกลับรู้สึกไม่ชอบเขาอย่างไร้สาเหตุ เซียวฝาน สูงขึ้นอีกแล้วใช่หรือไม่ เจ้าสูงกว่าอาเขยไปครึ่งศีรษะแล้ว ทำเอาอาเขยขายหน้าเลยจริงๆ ตั้งแต่เซียวหยางผิงปรากฏตัวขึ้น อาวหรานก็พุ่งความสนใจไปยังสองสามีภรรยาคู่นี้ ตอนนี้ถูกคำพูดของเซียวหยางผิง ทำให้อดไม่ได้ที่จะเบนสายตามองไปทางตัวเอก ถึงค้นพบว่าสีหน้าของตัวเอกบิดเบี้ยวผิดธรรมชาติ เป็นความรู้สึกที่อธิบายไม่ถูก ราวกับกำลังอดทนอะไรบางอย่างอยู่ ราวกับรู้สึกได้ถึงสายตาของอาวหราน จิงฝานหันหน้ามายิ้มให้อาวหรานทีหนึ่ง แต่เป็นรอยยิ้มเหมือนแค่ฉีกริมฝีปากเอามากกว่า และยังแฝงความหนาวเหน็บถึงกระดูกเอาไว้ แตกต่างกับความอบอุ่นตามปกติอย่างสิ้นเชิง อาวหรานรู้สึกว่ามีความเย็นสายหนึ่งพุ่งขึ้นมาจากเท้าซึมลึกเข้ากระดูก หนาวเหน็บยิ่งนัก แต่เพียงครู่เดียว จิงฝานก็เปลี่ยนกลับมาเป็นรอยยิ้มราวสายลมฤดูใบไม้ผลิเช่นปกติ เขาหันหน้าไปพูดกับเซียวหยางผิง ไม่ว่าอาเขยจะสูงหรือเตี้ย ท่านอาเล็กก็ชอบท่านอยู่ดี จะกลัวอันใดเล่า เซียวหยางผิง ฮ่าฮ่า เสีย ยอวฝานอิจฉาแล้วหรือ อยากหาภรรยาแล้วหรือ อาเขยแนะนำให้เอาไหม ฉากข้างหน้าดูสนุกสนานปรองดอง สายตาชั่วพริบตาเมื่อครู่ราวกับเป็นภาพลวงตา หยอกเย้าจิงฝานเสร็จ เซียวหยางผิงก็หันมาพูดกับจิงเซียงว่า เซียงเซียงก็ยิ่งน่ารักน่าเอ็นดูขึ้นทุกวัน ทำไมไม่พูดแล้วล่ะ เมื่อครู่เห็นเจ้ากับคุณชายท่านนี้คุยกันสนุกสนาน เป็นคนรักหรือ เซียวหยางผิงคนนี้เป็นอัจฉริยะจริงๆ เขาเข้าไปทักทายทุกคนในที่นั้น ด้วยคำทักทายที่ไม่ซ้ำกันเลย และยังไม่ทำให้คนรำคาญ เรียกได้ว่าอ่อนโยนและสง่างาม น้ำเสียงเขายังอ่อนนุ่มให้ความรู้สึกดึงดูดนิดๆ พูดหยอกล้อแบบไม่เกินเลย ทั้งหยอกเย้าทั้งแสดงความเป็นห่วง ไม่ว่าใครก็ยากจะปฏิเสธความปรารถนาดีของเขา ทว่าเสียดาย สวยแต่รูป จูบไม่หอม ถึงแม้จิงเซียงจะไม่ค่อยชอบเขา ก็ยังอดไม่ได้ที่จะหน้าแดง ตอบว่า ไม่ใช่คนรักสักหน่อย สหายต่างหาก เซียวหยางผิง หัวเราะแล้วตอบว่า ฮ่าฮ่า เซียงเซียงรู้จักเขินอายแล้ว อาเขยแค่ล้อเจ้าเล่นเท่านั้น จิงเหวินซิงแกล้งทำเป็นโกรธ พูดว่า หยางผิง ตอนนี้เจ้ารังแกหลานชายหลานสาวข้า ระวังเธอต่อไปพวกเขาไม่ยอมเจ้าแน่ เซียวหยางผิงพูดร้องขอความเมตตา เซียงเซียง เซียวฝาน พวกเจ้าอย่าโกรธอาเขยเลย ทั้งสองคน คนหนึ่งร้องคนหนึ่งรับ ดึงดูดให้คนรอบๆ ขบขันไปด้วย ผู้นำตระกูลเซียวเป็นคนที่เข้าถึงง่ายจริงๆ เหวินซิงโชคดีจริงๆได้แต่งกับคนดีๆ เสียงพูดคุยหัวเราสนุกสนานพวกนี้ อาวหรานรู้สึกว่าตัวเขา จิงเซียง และตัวเอกล้วนแต่ไม่มีอารมณ์ร่วมทั้งสิ้น ทว่า เสียงหัวเราะพวกนี้ก็ถูกพ่อบ้านตระกูลจิงขัดขึ้น นายท่าน ฮูหยิน คุณชาย คุณหนูทั้งหลาย รีบเข้านั่งประจำที่เธอขอรับ แม่ครัวเตรียมอาหารเสร็จแล้ว ใกล้ยกขึ้นโต๊ะแล้วขอรับ เหมือนกับที่บรรยายไปข้างต้น งานเลี้ยงรับประทานอาหารของตระกูลจิงไม่เหมือนกับที่อื่น ที่ไม่มีการแบ่งแยกศักดิ์สูงต่ำหรืออายุมากน้อย ใครอยากจะนั่งตรงไหนก็นั่ง อยากนั่งติดกับใครก็ได้ การเปลี่ยนที่นั่งระหว่างรับประทานอาหารก็ทำได้ตามใจ ไม่มีการคิดเล็กคิดน้อยใดๆ แต่พวกเด็กๆก็มักจะชอบนั่งรวมกับคนรุ่นราวคราวเดียวกัน ดังนั้นพวกผู้ใหญ่ของตระกูลจิงก็จะนั่งทางฝั่งที่นั่งหลัก ตอนนี้รุ่นใหญ่ของตระกูลจิงที่มามีแค่ จิงเหวินซาน จิงเหวินซิง ส่วนคนอื่นยังไม่เคยมาร่วมด้วยสักครั้ง จิงเหวินเยว่นั้นแต่งงานไปอยู่ไกล ปีหนึ่งยากนักที่จะกลับมาได้สักครั้ง จิงเหวินหยุน นะ นอชื่อสมตัว จิงหวนหยุน หมายถึง หยุนตัวนี้ในภาษาจีนมีความหมายว่า เมฆ ล่องลอยคล้ายก้อนเมฆ ท่องเที่ยวอยู่ด้านนอกอยู่เป็นเวลานานๆน้อยครั้งที่จะอยู่บ้าน ส่วนจิงหวนอยู่นั้นอยู่บ้าน แต่เขาร่างกายอ่อนแอมาโดยตลอด และไม่ค่อยมีตัวตนเท่าไหร่ ถึงมาแล้วก็ไม่ค่อยพูดจา มักจะนั่งนิ่งๆเงียบๆอยู่อีกด้านหนึ่ง ครั้งนี้เกรงว่าคงยังนอนป่วยอยู่บนเตียง สำหรับตระกูลจิงที่อาวุโสขึ้นไปอีกรุ่นหนึ่งนั้น ส่วนใหญ่กำลังท่องเที่ยวอยู่ด้านนอกหรือไม่ก็เก็บตัวศึกษาหาความรู้ ตอนนี้ที่มาก็มีเพียงแค่ จิงอัน ท่านผู้นี้เป็นตระกูลจิงรุ่นปู่ที่อายุน้อยที่สุดในรุ่น มีเครายาวสีขาว นั่งอยู่ตรงที่นั่งหลัก หัวเราะสนุกสนาน ดูคล้ายเฒ่าทารกอยู่เหมือนกัน จิงเหวินซานนั่งอยู่ทางด้านซ้ายของจิงอัน เซียวหยางผิงนั่งอยู่ทางด้านขวา ติดกันคือ จิงเหวินซิง อาวหรานถูกจิงเซียงลากออกไปนั่งไกลจากที่นั่งหลักอยู่พอสมควร คนที่ถูกลากมาพร้อมกันด้วยนั้นคือจิงฝาน ตั้งแต่ที่จิงฝานมีชื่อเสียง กลายเป็นนายน้อยตระกูลจิง ในงานเลี้ยงเช่นนี้จิงฝานก็กลายเป็นคนที่ถูกแย่งชิง พวกเด็กๆแย่งชิงกันจะนั่งด้วยกันกับเขา ส่วนจิงฝานก็แค่ยิ้มยิ้ม แล้วตามใจพวกเขาไป จิงเซียงไม่ได้นั่งกับจิงฝานมาหลายครั้งแล้ว ถึงจะบอกว่าเป็นแค่การกินข้าวมื้อหนึ่งเท่านั้น แต่นิสัยของเด็กๆก็มักจะต้องแย่งกันสักหน่อยเสมอ ครั้งนี้ ตั้งแต่ต้นมือซ้ายขวาของจิงเซียงล้วนคล้องจิงฝานกับอาวหรานไว้ จิงฉีเองก็ฉลาดคล้องแขนอีกข้างของจิงฝาน มานั่งรวมกับพวกเขาอย่างหน้าด้านๆ แต่จิงเคอกลับนั่งอยู่ข้างอาวหราน พูดตามจริง อาวหรานรู้สึกลึกๆว่าเขาควรไปนั่งด้วยกันกับพวกผู้อาวุโสมากกว่า ไม่พูดมาก เรื่องกินเรื่องใหญ่ อาวหรานนับว่าได้เปิดหูเปิดตากับระดับความร่ำรวยของตระกูลจิงแล้ว สาวใช้หน้าตางดงามเดินเรียงกันเข้ามาเป็นแถว ถือจานอาหารเข้ามา วางลงเต็มโต๊ะ ดูอุดมสมบูรณ์เหลือเกิน อาวหรานที่ได้พบเจอกับอาหารเลิศรสของยุคปัจจุบันมามากมาย ก็ยังอดตะลึงไม่ได้ จิงเซียงเห็นอาวหรานตกตะลึง อดพูดอย่างลำพองไม่ได้ว่า เป็นไง ไม่เลวละสิ น่าเสียดายเจ้ายังกินมากไม่ได้ แผลยังไม่หายดีทั้งหมด ระหว่างพูดก็คีบก้านผักเขียวก้านหนึ่งวางลงในถ้วยของอาวหราน อาวหรานอดแกล้งนางไม่ได้ คีบก้านผักเขียวให้นางเหมือนกัน พูดว่า กินผักใบเขียวให้มากๆนะ ระวังจะอ้วน จิงเซียงกัดฟัน เฮ้ย จิงฉีมองดูคนทั้งสองหยอกล้อ อัน ยื่นศีรษะมาถาม อาวหราน ตระกูลเจ้าตอนนี้ไม่เหลือญาติแล้วจริงๆ หรือ จิงเซียง ฉีฉี อาวหรานส่ายศีรษะตอบ ไม่ทั้งหมดหรอก แค่ว่าญาติสายตรงไม่มีแล้ว ยังมีศิษย์พี่อีกคนออกไปฝึกฝนด้านนอก พอดีรอดพ้นเหตุการณ์ร้ายไป แล้วยังมีลูกหลานในตระกูลอีกนิดหน่อย จิงฉี ตระกูลเจ้าเหตุใดจึงถูกฆ่าล้างตระกูลหรือ ข่าวลือในยุทธภพว่าพวกเจ้าเข้าไปยุ่งกับคนที่ไม่ควรยุ่ง บ้างก็ว่าตระกูลเจ้ามีสมบัติล้ำค่าซ่อนอยู่ ตกลงอันไหนกันแน่ที่เป็นความจริง จิงเซียง จิงฉี รอบนี้เรียกทั้งชื่อพร้อมนามสกุล บนโต๊ะอาหาร บรรยากาศยังไม่คึกคัก ทุกคนยังคงเงียบอยู่ จิงฉีเองก็พูดเสียงดัง บทสนทนาของทั้งสองคน คนทั้งโต๊ะได้ยินหมดแล้ว ชั่วขณะหนึ่งทั้งโต๊ะกลับเงียบสนิท จิงฝานเองก็นั่งนิ่งเงียบ เก็บสีหน้า คาดเดาอารมณ์ไม่ออก เงียบไปครู่หนึ่ง ก็ได้ยินเสียงจิงเหวินซานแซงพูดอย่างสมเหตุสมผลว่า คุณชายอาวก็ช่วยอธิบายหน่อยเถิด ถึงแม้จิงเซียงจะเป็นคนช่วยเจ้ากลับมา จิงฝานเองก็ตกลงให้เจ้าอยู่ที่นี่แล้ว แต่พวกเขาอายุยังน้อยไม่รู้หนักเบา แต่เรื่องของท่านนั้นเรียกได้ว่าหนักหนา ในเมื่อข้านั่งอยู่ที่นี่แล้วก็ต้องคิดเพื่อตระกูลจิง รู้ ให้ชัดจะได้เป็นการป้องกันไว้ก่อน จิงเหวินซานกล่าวประโยคนี้ออกมาได้ไม่เลวจริงๆ แสดงความห่วงใยต่อตระกูลจิงอย่างจริงใจ และยังสื่อให้เห็นถึงความไม่สุขุมหนักแน่นของจิงฝาน ถึงแม้จะเป็นคำพูดยุแยงที่ดูร้ายระดับไปสักหน่อย แต่ก็นับว่าได้ผลอยู่บ้าง ต่อให้ตระกูลจิงจะแข็งแกร่งสักเท่าใด ก็ไม่อยากต้องประสบเคราะห์โดยไม่รู้ตัว อาวหราน ข้า จิงเซียง ท่านลุง ตระกูลจิงของเราเป็นหมอรักษาผู้คนมาโดยตลอด คอยสอดส่องช่วยเหลือผู้คนทั่วล่า ตอนนี้อาวหรานประสบภัย ไม่ควรช่วยอย่างนั้นหรือ จิงเหวินซาน เช่นนั้นก็ต้องดูว่าช่วยได้หรือไม่ ไม่อาจปฏิเสธได้ ไม่ว่าจะมองจากมุมไหน ครั้งนี้จิงเหวินซานก็มีเหตุผลมากกว่า เขามีใจคิดถึงตระกูลจิง อีกทั้งยังไม่ได้บอกว่าไม่ช่วย แค่บอกว่าให้อาวหรานอธิบายให้ชัดเจน แล้วค่อยตัดสินใจว่าจะช่วยหรือไม่ จิงเซียง แต่อาวหรานดึงมือจิงเซียงไว้ ปลอบว่า เซียงเซียง ขอบใจเจ้ามาก พูดจบหันหน้าไปหาจิงเหวินซาน ท่านลุงจิงพูดถูกแล้ว อาวหรานมีภัยถึงชีวิตตามติดตัวอยู่ รั้งอยู่ที่ตระกูลจิง จะนำภัยมาสู่ตระกูลจิงได้จริงๆ เกี่ยวกับเรื่องที่เหตุใดตระกูลอาวถึงพบกับการฆ่าล้างตระกูลนะ นออาวหรานทราบอยู่เล็กน้อย เมื่อก่อนเคยฟังบิดาเล่าว่า ตระกูลอาวของเรา ที่เหมืองเงินบนแผ่นดินใหญ่ทางด้านตะวันออก เหมือนจะเกิดความขัดแย้งกับตระกูลอื่นขึ้น ตอนนั้นบิดาไม่ได้ใส่ใจมากนัก ต่อมาถึงรู้ว่าเขาแร่นี้ตระกูลเฉินทางตะวันออกเฉียงเหนือสนใจอยู่ ตอนนั้นที่ขัดแย้งกัน ก็เป็นกับพวกเขานี่แหละ ครั้งนี้ที่บ้าน อาวหรานกัดฟัน กลืนก้อนสะอื้นพูดต่อ ครั้งนี้ตอนที่ที่บ้านประสบเคราะห์ นักฆ่าพวกนั้น ก็เคยพูดอย่างโหดเหี้ยมว่าตระกูลอ่าวเล็กๆ เช่นพวกเรากล้าแย่ชิงเหมืองเงินของพวกเขา อาวหรานพูดไปเช่นนั้น ทุกคนในที่นั้นก็มีสีหน้าแตกต่างกันออกไป มีแค่เซียวหยางผิงที่ถามอย่างร้อนรนว่า แต่ข้าได้ยินมาว่า พวกนั้นเหมือนจะให้พวกเจ้ามอบของบางอย่างออกมา อาวหรานทำเป็นตกอกตกใจ ถามว่า ผู้นำเซียวท่านรู้ได้เช่นไร เซียวหยางผิงถึงรู้ว่าตนเองยั้งกริยาไม่อยู่ รีบปรับสีหน้า พูดอย่างอ่อนโยนว่า แค่ได้ยินมาเท่านั้น หรือว่าจะมีเรื่องเช่นนี้อยู่จริงๆ อาวหรานพยักหน้าตอบ มีเรื่องเช่นนี้จริง เซียวหยางผิง เช่นนั้น อาวหรานส่ายหัวอย่างไม่รู้จะทำอย่างไรดี พูดว่า พวกนั้นอยากได้คัมภีร์ลับของตระกูลเรา แต่กลับไม่รู้ว่าคัมภีร์ลับเพลงกระบี่ของตระกูลเรา แค่ไปถามลูกหลานสักคนในตระกูลก็รู้ได้แล้ว เซียวหยางผิงตกใจถามว่า พวกนั้นอยากได้เพลงกระบี่ของตระกูลเจ้า อาวหรานยิ้มขมขื่น ใช่แล้ว เฮ้อ เป็นภัยที่คาดไม่ถึงจริงๆ มองสีหน้าสงสัยของเซียวหยางผิง อาวหรานลอบยิ้มเยี่ยมในใจจบกันไปอีกแล้วสำหรับตอนนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม ให้กำลังใจในการทำตอนต่อไปด้วยนะครับ